สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแต่งเบากาเพชรธนู
แต่งไหม บนอะไรของ
นี่ด้วย
อาจารย์ทิว
อันนี้ของอาจารย์ทิวนะครับทิวทำอะไรครับใกล้เสร็จยังครับ
โอ้ยบะมีแห้งแล้วจานเพียว ฟังฟังเสียงนะคะ
นี่มันดังย่านป่ะ ดังย่าน
เอาไปเอาไป
อุ้ย ถ้าผู้สาวเขาเห็นเขาถึงก็ตีเขาจะบอก
มาตีดอก
ก็ขนาดเสียผู้เบาซื้อเขายังสิงตลอดเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ทิวคือป่ะ
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งกันเหรอที่หนึ่งวัดปี เดี๋ยวอาจารย์เพียวไปไหนครับ
ดังเตอร์ดังยังดีอ่ะ
อะไรก่อนอะไรก่อน
นี่นะครับ
ที่หนึ่งเล่นป่ะ
อร่อยหน้ามันอยู่ได้
เนี่ย
ไว้
แล้วตัวไหน
บักเท่ากว่าเตะเอาตาย
เข้าตัวไหนอีก
ตายสองเลยคนละตัว
ตัวไหน
บักที่กูกับที่สื่อแหละมันตาย
เดี๋ยว จะไปใส่ไหน
บาพีตีกันบ้างหา
เอาลงแล้วบ่เอาลงแล้วบ่ เสียกเสียกดิ
เจอกับกูแล้ว
บ่ไปบ่นี่สิไปบ่นี่
โอ้ยถ้าจานไอ้จานที่เห็นแล้วอ่ะ
นี่แล้วพอดีเขาเรียกแล้วนี่
เอาหัวขวบไว้หัวก็จะตื่น
เออไปไป
รับค่าตีนแล้วก็กดนอนจงงองนะขวกเลย บักเท่ากว่าเตะเอา
ไปไปไป
ช่องช่องจะใหม่
ออกมาออกมาพี่ออก นี่มาแรงปล่อยองค์นี้ครับองค์ใหญ่นี่แหละครับผม นี่มาแรง มาแรงปล่อย ทีมงานมาจะเรียนหนังสือแล้ว การวิ่งนี่ของหนู
ไม่
นั่น การไม่ใส่หามันจะขึ้นเหรอลูก
หาเป็นเทียน มันจะหางก็จะแข็ง หาง แต่ไม่
อาจารย์ว่ามันเห็นยังครับเป็นสัน ธนูเพิ่น
ว่าเพิ่นเพิ่นมากอันนี้
นี่ บักแขกอยู่บ้านบ่เฮ้ยบักแขกอยู่บ้านบ่ ฮะ
เล็บกอเล็บ
คือบ่งามนะทิว
เล่นโรงเรียน
คือบ่งาม
ของกันเลยใช่ไหม
อะไร
ที่อันนั้นของ อาจารย์
ไปล้างขนมให้แม่ เออ เนี่ย
มันว่า
ขึ้นว่า
หมดแล้ว
โอ้อาจารย์เพี้ยวตัวนั้นน่ะ
พ่อของก็ไปแล้ว
ว่าเอาลงเอาลงเสียงมวน ดัง
ผลมาแล้วผลมาแล้วผล
เสียงสุโน่นั่น
มันดังแง่คือดัง
มาที่นึงละครับมาที่นึงละครับ
นี่ของใครข้างต้นไม้ว่าเหมือนเรา
บอกพี่ดี
ครับ อันที่หนึ่งครับ
<laughs> ติดบ่ได้
สั่นโหดเนาะบ่พอดี
ก็คือว่าตาไหนมันดีๆแล้ว
แล้วจะทำให้กล้องมันสายไปสายมาสิ
ไม่สายเนี่ยนี่
อืม
เนาะไอที่อุนอบ่สายเนาะ
แม่นครับ
เจอก็จีกระดาษอันนี้กระดาษเศษก็ได้ด้วยนี่ นี่กระดาษเศษไม่ติดก็ได้
บ่ไอ้ที่นั่น
ผมใช้ดีหลายพูด
อันนี้บ่ดังไปก่อน
ดัง
ดังดีป่ะ
ดังดีเอาไปใส่ดิล่ะ
เอาไปแกงเบิ่งกันเจ้าโอ้ยสุกเพิ่นเจ้าอันนั้นไปเลย
ไปไหม
เราความคิดด้วยนี่ ไม่แต่งกับไปคำคำก็ได้ครับมันนิ่งดีป่ะนี่
ไอ้ที่มีเอียงใส่
เจ้าไก่มูบ่ได้ก็บ่เบ็ด
เอาไปปล่อยผุนเลยหัวอาจารย์เพี้ยวผุน
หน้าไม่ว่าผมมาตั้งเออ
อย่างผมผมปล่อยไปหน้าผมดิ
ผมปล่อยไปหน้าเพื่อนเพื่อนดิมันจองไว้เรื่องไปว่านี่
มองเกาเนี่ยมองเกาเนี่ยครับมองเกาเนี่ยครับ
ของผมบ่เอียงเอาเด้อเนี่ยยายไปขวัญหน้ากาเนี่ย
พูดละไอ้ไปพูดละของไอ้
มองเกาเนี่ยครับมองเกาเนี่ย
โอ้เสร็จแล้วครับองค์นึงครับเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวครับ
พูดเลยดิ
พี่น้องฟังไป
หน้าหน้าไม่เหมือนมองเกา
ติดมัด
ก็ปล่อยกูไปอยู่ผู้เดียวเสียสั่น
ปวดต้นนี้ก็ดังออก
อยู่เลยไป
เนี่ย
โอ้โห
นั่นนั่นนี่นี่แหละพ่อพ่อแบบนี้เนาะ
ฮะ
นี่แหละพ่อแบบนี้
แม่นมันมันบ่ปิดเห็นป่ะว่ามันบ่ปิดลมมึงเห็นป่ะ
รถก็เดี๋ยวปิด
รถไฟว่าปิดดิ
ต่อไป
แกออกไหมครับล่ำนี่
ใส่กระสอบปูนไหม ตอนแรกเป็นผายาง เปลี่ยนใส่กระสอบปูน นะครับเสี้ยนหน่อย
เรื่องไหวเนี่ย
ตัวนู้นกับท่านนี่เห็นอยู่ กระดาษกับท่านนี่ติดตะกี้ท่านบ่ท่าน ถ้าจะพากันไปเรียนบ่เนาะ
ว่าไม่ว่า ของผู้ใด สีขาวสีฟ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บอกว่าของก็ ต่อไป
หาล่ำอยู่ดอกครับมือ
เจ้าเขียวกัดเลยนี่
ของผู้ใด ของผู้ใด
อาจารย์เพียว สามสี่ครับมือ ดังบ่เลย
โอ้ยกับที่หนึ่งอ่ะ
คุยคุย เดี๋ยวถามไปมึงตอนไปครับ
คิดมาก เบี้ยวเบี้ยวไม่หมวกกินมันบ่
เรียกว่าจะเรียกว่าอาจารย์
เร็ว
เอากันไกลมา
แป๊บเดียว ที่ตัวแบบนี้
เออกัดติดแป๊บเดียวกัดติดเสื้อแป๊บเดียว อันนา จ้าเอ จ้าเอ ยิ้มสวยเร็ว
ยิ้มหวาน
จ้าเอ ผมถึงเลขผมถึงเลข อืม
อุ้ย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 หนูอยากไปไหนเนี่ยหนูทำขาดื้อๆๆอย่างเงี้ย
ติดติดติด
เอาเอา
จ้าเอ
เห็นดีเถอะมา
จ้าเอเร็ว
อะไรใหม่เราได้
จ้าเอ เนี่ยก็เห็ดเองเห็ดเองกัน
ล้านสองอะไรเห็นดีเถอะมา
มันลั่นสอง
หนูจะไปไหนหนูทำขาอย่างเงี้ยหนูจะไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตีตีซอยเอาอ้อมเร็ว ไปเอา <coughs> นั่นคู่ไป ไม่
ไม่ยัง
มัดมัดเอามาต่อกัน
เที่ยว
ขี่ลงมาที่นี่
มาจริงเหรอป้า
เน่เน่เน่หัน
หมอไม่ผมแม่ไม่ไม่ให้พวกผมเลย
ยามแล้วหมีผมเที่ยวมันเอาไปแล้ว
เราไป เป็นบ่าว
มันเอาไปใส่ของมันเหรอ คิดกันนะพี่อ๋อ
แกก็ไปตีเร็วๆตีเตี้ยไปตีเร็ว
คิดไปสี่เสียงก็บอกเลยว่าฝากก็คือ
คือยังอีก
คือว่าโทรมาหาที่ ว้าไฟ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 
ไปยามว่ามเปิดกันนะตีป่ะ
ก็เปิดแล้วเปิดแล้ว มันมันก็มีสีส้มนี่ ก็มีส้มนี่เหรอ ว่าไหนได้นี่ว่าไหน
บ่ได้นี่บ่ได้นี่ยานดีบ่ได้นี่
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ฮะ ปล่อยนอนนี่มึงเห็นบ่เลี้ยงสลายพุ่น
เอาไม่ได้เลยอันน่ะ
นี่ นี่ครับนี่ครับหมดแล้วครับนี่ ป้ากอดเสียบเพี้ยวขึ้นไงเหรอ มา แม่มันใหญ่นะบางเนี่ยแม่ใหญ่ลูกหน่อย เห็นป่ะ
ของใจไหมมาดิ
อาจารย์เพี้ยวอาจารย์เพี้ยวนี่ บักชีดื้อสองเงินนี่มันมันหักบ่นี่
ฮะ
มันหักบ่นี่หักเลย
เออ มันแมนบ่ล่ะ มันแมนบ่ล่ะ
ใช่สองอันพอดีธนูเพิ่งเพิ่น เอาวัดแล้วมาผมกันนะจะเพี้ยวมามาคู่กันนะไปไทยแย่งกัน
อันไหน อันไหนอันไหนก็อันไหน
เอาอาจารย์เพี้ยวน่ะ ไปที่กาวซอยเขาไปที่กาวซอยเขา นี่ไม่ได้ปล่อยมาแล้ว ยกมาเลยยกมาเหมือนยกมาเลยน่ะ ยกหางมานำ มักตั้งหูเลยนี่มักตั้งหูเลยนี่
มันเป็นหลักอันนี้เขาเจ้า
<laughs> หูเลย
เขาเจ้ามาสิว่า เอาเอาไม่ใช่ก็ใหม่นั่น ไล่นกไล่
ไปวัดของคู่น่ะ อ๋ออาจารย์เพี้ยวสองเมตรสิบ เออไปห่างกันละไปห่างกันละเออ เดี๋ยวถ่ายรูปเอาตังค์ไปดีนะของอาจารย์ทิวคือจ้อยเหรออาจารย์ทิวไหม โอ้ขานี่เฮ็ดเบ้าจ้อยเหรอวะ คือคนหักว่ะ
คือจะฟ้องค่ะเรา
หน่อยใหญ่หมู่น่ะ ก็ทำอะไรลูก ทำว่าวหนูเหรอ ติดไหมครับนี่ติดไหม ติดไหมมึงไม่เอาสอบปูนไปข้างหน้าบ่ ฮะ
ทีนี้มันว่างลงเลย
บ่เอาทางนี้นี่นี่เอาทางนี้ไปทางหน้านี่เอาทางนี้ไปทางหน้านี่
ไอ้ไอ้
เอาทางนี้ไปทางหน้าเอาสอบปูนขึ้นมาทางเทิง
ไอ้บอม
<coughs> เอาตางขึ้นมาทางเทิง
แต่มันว่างเบามันว่างว่าจะตั้งถึงไร่อยู่
ไอ้วอม ไอ้เจ้าบัง
เห็นคนละ
เจมมาพี่เจมได้
เห็นเลยเห็นแล้ว
พี่แม่ก็ไป พี่แม่เจมมาพี่
ปูนปูนกาว โอ้กูมันนั่นตัวนี้ กันเก้ากันดิ ขาใส่แต่เสียกตัวเสียกมีอยู่ ไอ้จังได <coughs> ลองทางกับมาซาพูด ไปแล้ว
คิดดูกี่
ส่วนนบแล้ว
เกมเอ้ย
เอาดิดิ เอาเอา
ไปหอบมาได้
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เกี่ยวว่าคนตายของห่างเบิดมือของห่าง
ครับ
เพิ่นเพิ่น
จับดีๆจับดีๆ
เพิ่นเพิ่นแก้ไป
ทายดี
เพิ่นแก้ไป แก้แบบเผามันได้ เข้มเข้มหันหน้าดิ
เขาเก็บมาแล้ว เดี๋ยวทายต่อหน้า ก็ว่าไปเก็บแล้วก็ไปเก็บแล้วก็ว่าไปเก็บแล้ว ทายป่ะ จะแล้วป่ะ ทำมาได้หัวหน้า
เรามาทำผล
เออ
กูถามมึงเหรอมึงบอกว่าเกี่ยวเหรอ
ก็ปั้นหน้าแล้วตะโดนเหรอ
อืม
กูยังจอดรถตะโดนแล้ว แล้วว่าสมปอง สมปอง สมปอง เฮ้ย
ก็ไปกับยังไม่เห็นสื่อเลยเห็นแต่บอกสองตัว ไม่ถึง ตอนนี้
กูไปหาผู้ใส่มาใส่หูอีหูกับหูกูอีกว่ะ แต่มาสมัครเที่ยวพอดีเลยสมัครเที่ยวพอดีเลย ปานี่ปล่อยพอดีแล้ว กูแต่บอกเอาไม้ธนูกูไปนะกูเงินทางเดียวนี่
ถ้าแบบมันเหมือนกันหรอก ไม่เอา
ทายบนเห็นมันทายมั่วขึ้นมาหน่อยเห็นบ่
คนไทยว่า
ขึ้นไหมลูก ขึ้นไหม หางหางว่าเป็นงู
โคตรยาว
มึงขี่ไปมึงขี่ไปเอาไม้นะมากูก่อน ไม่ให้ลูกก่อนไป น่าจะ อย่าเที่ยวเอาไปว่านี่
หน่อยว่ะอันอีกอีกอีกตัวหนึ่งอยู่หันหน่อยว่ะ
เนี่ย
เตี้ย
ไม่ใช่
อยู่ไหนตะเกียง หน่อยกว่านี้หน่อยหนึ่ง ได้หรอ
ถือเลย พอดีซ้ำนี่พอดี
บอกมันหน่อยกว่านี้
ของมึง
อันนี้อันนี้มันหน่อย
จักบาทนี่ เฮียผู้ใด
นี่มีนมัน
สิบห้า
เอออันอันนี้ก็ได้ขึ้นแล้ว
ได้ ประมาณสามมือ พอสามเทียขาด
เสียงแย่งหมดเลยเนาะ
หมดแล้วบ่มีดอกเส้นใหญ่ มีว่าเส้นใหญ่
อันนี้ได้อยู่กลางดงเบียร์สองอยู่
ของมึงอ่ะ
หน่อย
ใหญ่สุดแล้วมาดิ น้ำบักน้ำบักเพี้ยวน้ำบักเพี้ยว
ว่าไม่ก็รู้ว่ะ
เออ
เราเมื่อไรกันไหนวะ
ชัดดีแล้วเนาะ
พ่อมัดเชือกให้หน่อย
มาแล้ว
เขาควรเอาหน่อยขึ้นไงแบบไปเทิง
เอาหน่อย
หน่อยไปเทิงบ่
มาแล้วอีกดวงนึงครับผมทีมงาน
หน่อยไป
ไม่ธนูบอกว่ายังไม่ธนูว่ายังมาถามกันนะ ฮะ เอาไปยังไม่ธนูเอาไปยังเหรอ อยากได้เสน่ห์อยากได้เนี่ยนี่เห็นว่างามเนี่ยอยากได้เนี่ยนี่ ครับบักดำคือเรือบักดำคือเรือ มันติดว่าไฟมันติดบ่นี่ ฮะ ฮะ เอาบักดวง
อ่อนปานนี่ผมไม่อยากได้หรอก
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะไปม่วนขับออกไปไหม
หนึ่งสองสามหาลำเนี่ยครับผมนี่หาลำ
ของเรียนว่ามันจุดนั้นดิ
ฮะหกลำเจ็ดลำพอดีเอาหออาจารย์แขกเขา
ผมมีหมองมาตอบยาย
หออาจารย์เพี้ยไปพุ่นไปผูกอยู่อัน เนี่ยก่อนน้องน้องโน่พุ่น สายขึ้น
ว่าไหนล่ะ
เมื่อนั้นมือบางเว้นมันขึ้นมันขึ้นเอาลงออกมันมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นมาขึ้นเอา
มองเว้ยมันหนัก
หนักอย่าง
หนักนะ
จะเข้ามาเนี่ย ให้เข้าให้เข้าให้เข้า <coughs> อะไรครับลูก
ทำมัดตรงนี้ให้หน่อย
มาอะไร
มัดตรงกลาง
เอาใส่อันเดียวจะใส่สะอาดนะใส่อันเดียว
สูอะไรวะได้สองอัน
สูบอะไรวะสูบอะไรหรอกแบบว่ามัน กูอยากไล่มันเป็นแม่งแม่งหอยตอมหูนะอาจารย์
บ่ได้ดำบ่ มึงบ่ย่านหัก
หมอมียานเอาไปเลย
โอ้ยสิได้พ่อหมูขึ้นน้ำเขาว่าล่ะ
อยู่เลยกันอยู่อยู่เลยกันแล้วปะแล้วใจ
ไป ไปไปกู้ไฟดอก
ผมส่วนมาไหนก็ มาใส่หางดินะ
เจียบเบิ้งเจียบเบิ้งนะเจียบเบิ้งนะเจียบเบิ้งเจียบเบิ้งนะ มันจะใส่หัวไปอีกฮะนี่ ที่ใส่ไม่หัวอีก
โอ้ยหางกูเง่าคูณ
โอ้ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
ใส่สโน่เข้าไปบ่ต้องใส่หาง มันเป็นที่ล่ามของผมมันที่นางหาง สโน่ที่หนึ่งครับ
ไอ้มาเดี๋ยวไฟ แม่น มันเอียงซ้ายนี่มันมันเอียงข้างมันเอียงข้างคนนี่สีแก่ยังนี่นี่สีแก่อยู่นี่ ใส่หูก็ตายอีกกันนะออย ใส่กันนะ
พูดเอาเอาก่อน
มาแต่งกันนะ
พ่อ
เออ
ขอชื่อ
เห็นอะไรไหมนี่เห็นอะไรไหมนี่เห็นอะไรไหมนี่เขาทำอะไรอยู่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวให้หน่อย
นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวข้างม่วง
จะได้ขึ้นบ่จะได้ขึ้นบ่บ่นี่ ฮะ จะได้ขึ้นบ่อาจารย์
มาคักคักว่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ถ้ารอชมคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ